สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ หาความสนุกความเพลิดเพลินแล้วก็หลายท่านอาจจะได้ รำลึกย้อนหลังถึงชีวิตชนบท ในอดีต เรื่องราวในอดีตที่สุพรรณต่อเมืองกาญ พักสักครู่ครับ
จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
ทักทายดร.สัจภูมิ ละออครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ
คราวที่แล้วเราค้างถึงเรื่องสนุกตื่นเต้นผมก็โตมากับเรื่องทำนองนี้ใน ชนบทลพบุรีนะครับแต่ว่าที่ลพบุรีไม่ค่อยหนักหนาเท่าไหร่แต่ได้ยินมานานแล้วแล้วก็ตอนหลังๆมาอ่านบันทึกงานค้นคว้าก็
ครับ
สนุก แล้วก็สำหรับเด็กรุ่นใหม่อาจจะ ไม่เข้าใจบรรยากาศนะครับว่าเอ๊ะทำไมโหดเหี้ยมทำไมทารุณ แต่คราวที่แล้วด็อกเตอร์ได้เล่าให้ฟังถึงอีกด้านหนึ่ง ของชีวิตโจร วันนี้มาต่อเลยครับคราวที่แล้วค้าง อยู่ตอนที่หลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง นะครับอาวุธกระสุนจาก ที่ฝรั่งเอามาให้เสรีไทยก็กระจัดกระจายด็อกเตอร์เคยตั้งคำถามว่า รู้ว่ามีปืนไปถามผู้รู้ผู้อยู่ในเหตุการณ์ ปืนละมีแล้วกระสุนไปเอามาจากไหนต่อเลยครับ
ครับผมก็เรื่องนี้นะครับ ปืนที่ทันสมัยเหล่านั้นนะครับก็ จากปากคำของเสือมเหศูนย์ที่ให้สัมภาษณ์ไว้เนี่ยชัดเจนเลยครับปืนดีๆทั้งคาปืนคาบินแล้วก็ปืนสมัยก่อนสเตนคาบินแล้วก็อะไรปืนดังๆทั้งหลายปืนดีๆทั้งหลายแหล่เนี่ยไม่มีขายในท้องตลาดอยู่แล้วมันเป็นปืนอาวุธสงครามนะครับก็เออมันเป็นเรียกว่าอะไรอะ เอ่อฟันเอ่อเรียกว่าของที่ตกหล่นอยู่ในหลังสงครามโลกครั้งที่สองนั่นเองนะครับก็อาวุธเหล่านี้ก็เป็นที่อยู่ส่วนหนึ่งก็คืออยู่ในมือของราชการก็อยู่ใน กรมทหารอยู่ในส่วนของกรมทหารนะครับแล้วก็ในส่วนของการซื้อหากันเนี่ยก็ต้องใช้เส้นสายนะครับต้องใช้เส้นสายต้องมีคนที่มีเส้นสายอยู่ในอยู่ในคลังแสงนะครับอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือผู้จะเปิดเผยได้เลยว่าที่ที่ฟังมาจากเสือมเหสวนให้สัมภาษณ์เนี่ยก็ไปซื้อมาจากคลังแสงเลยนะครับอันนั้นก็คือเมื่อได้ปืนแล้วเนี่ยปืนจริงอยู่ว่าอาจจะซื้อส่วนหนึ่งซื้อจาก จากทหารจากเจ้าหน้าที่ทางราชการบ้างแต่ว่ากระสุนเนี่ยสำคัญที่สุดแต่กระสุนนี้เขาซื้อกันยังไงกระสุนนี้ก็คือจากที่ปากคำของเสือมเหสวนที่ให้สัมภาษณ์ทีวีช่องหนึ่งไว้เนี่ยนะครับท่านยืนยันได้เลยว่าท่านไปซื้อเป็นล็อตล็อตหนึ่งนี้ต้องเอาเงินไปหลายหมื่นบาทเงินสดๆนะครับสมัยก่อนเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยต้องเอาเงินสดเท่านั้นไปซื้อนะครับเพราะว่าเรื่องของสัจจะในหมู่โจรเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญมากแล้วอีกอย่างหนึ่งสมัยนั้นก็คือเรียกว่าเงินบัตรเครดิตไม่มีโอนเงินไม่ได้นะครับสมัยนั้นไม่มีก็คือว่าไปซื้อเงินสดแล้วก็ไปซื้อมาเป็นลำเรือเลยแล้วก็เอามาใช้กันนะครับอันนี้ก็อันนี้เมื่อได้กระสุนเอ่อกระสุนปืนเหล่านี้มาแล้วเนี่ยก็คือก็คือเมื่อ
อืม
เมื่อใดก็แล้วแต่ถ้ามีปืนใหม่หรือว่ามีอะไรที่ว่าใหม่ๆเข้ามาเนี่ยครับอาวุธเนี่ยนะครับยุทโธปกรณ์ใหม่ๆเข้ามาเนี่ยก็จะต้องถามกันก่อนว่าเฮ้ยในคลังแสงแล้วมีอาวุธมีกระสุนหรือเปล่าที่จะเอาเพราะว่าการซื้อหากระสุนที่จำนวนมากๆเนี่ยมันไม่ได้หาซื้อได้ง่ายๆในยุคนั้นสมัยนั้นนะครับนอกจากมีเส้นสายเส้นสนกลในนะครับมาจาก กรมต่างๆของคลังแสงนะครับเป็นลักษณะนั้นแล้วอีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังไว้นะที่นี้เลยก็คือว่าควันหลงของสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็เรื่องของโจรในหมู่บ้านผมเนี่ยมันเป็นภาพที่ชัดเจนมากก็คือว่าอันเนี้ยลุงผมเป็นประประสบการณ์ของลุงผมเองนะครับว่า
ขอขออนุญาตแทรกนิดหนึ่งครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะขัด
ครับผม เชิญเลยครับท่านเชิญเลยครับ
ผมเสริมนะครับเรื่องทั้งอาวุธและกระสุนเนี่ยมาจากคลังของเจ้าหน้าที่ นะครับ ผมอ่านพบในบันทึก ของพลตำรวจตรีนคร ศรีวณิชนะครับท่านเป็นตำรวจพลร่ม ตำรวจพลร่มเนี่ยเมื่อเราตัดสินใจตั้งขึ้นก็ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐผ่าน ซี ไอ เอ แล้วก็มีการตั้งค่ายฝึกครั้งแรกอาศัยที่ตั้งของทหารที่ลพบุรีคือ ค่ายเอราวัณนะซึ่งยังอยู่จนปัจจุบันนี้ ในชั้นต้นทีเดียวก็ตำรวจก็เข้าไปจัดตั้งครูฝึกตั้งค่ายฝึก ซี ไอ เอ ก็มาร่วมเป็นครูฝึก แล้วก็ คัดเลือกตำรวจของเราเนี่ยนะครับตอนนั้นมีตำรวจภูธรเข้ามาเป็นครูฝึกนะฮะก็เริ่มฝึกกันเรื่องนี้เกิดขึ้นประมาณปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ สาม ผมอธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับว่า ก่อน เ, เสรีไทยจะได้รับอาวุธจากสหรัฐเนี่ยนะครับในช่วงปลายปลายสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย บ้านเราตำรวจทหารไม่มีปืนกลปืนกล อธิบายง่ายๆนะครับคือ กดกายครั้งหนึ่งแล้วกระสุนออกติดต่อกัน สามนัดห้านัดสิบนัดหรือจนกว่าจะเอา นิ้วออกนะอธิบายง่ายๆ ตำรวจทหารไม่มีใช้นะครับ แต่ว่าอาวุธเหล่านี้ที่ด็อกเตอร์ท่านเอ่ยชื่อมาจะเป็นทอมสันเป็นสเตนแมดเสนนะฮะเหล่านี้ก็เป็นอาวุธกล ซึ่ง แน่นอนคุณผู้ฟังท่านผู้ชมคงนึกออกว่าไอ้ยิงทีละนัดกับยิงออกมาทีสามนัดห้านัดเนี่ยไอ้ประการหลังอาวุธกลย่อมได้เปรียบ ก็ พอเสรีไทย สลายตัวหลังสงครามโลกสิ้นสุดอาวุธเหล่านี้ก็ส่งให้กับรัฐบาลไทยนะฮะส่งให้ทางการไทยทางการไทยก็แจกให้ทหารตำรวจก็ว่ากันไป ส่วนหนึ่ง นะครับก็เล็ดลอดออกไปแต่ที่มีบันทึกของหมอนครท่านเป็นแพทย์ศิริราชนะครับแต่ว่าชอบชีวิตโลดโผนก็เลือกมาเป็นตำรวจพลร่มในยุคบุกเบิกท่านก็บันทึกไว้ว่า ระหว่างที่ฝึกตำรวจพลร่มรุ่นแรกๆเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เนี่ยนะครับ เก้าสาม เก้าสี่ เนี่ย มีครูฝึกอยู่ สามสี่ คนเป็นพลตำรวจนะครับ มีอาการสมัยนี้เรียกว่าร่ำรวยผิดปกติ เมื่อสอบถามนะพออยู่ใกล้ชิดกันเนี่ยมันก็เห็นก็สงสัย ในที่สุดนะฮะก็นำไปสู่การ หมายตำรวจกับตำรวจด้วยกันนะครับก็สืบสวนจนได้ความ ลงท้ายปรากฏว่าครูฝึกสี่คนแอบเอา กระสุน นะครับในบันทึกนี้พูดเฉพาะกระสุนนะครับไม่พูดถึงอาวุธ แอบเอากระสุนไปขาย นะในบันทึกไม่ได้บอกว่าใครแต่ผมว่าปี
ครับ
เก้าสาม เก้าสี่ เนี่ยเชื่อมโยงกับเรื่องราวที่ท่านดอกเตอร์เล่าอยู่พอดีนะครับก็นี่แหละครับคือหลักฐานยืนยันเป็นลายลักษณ์อักษรจากบุคคลที่เชื่อถือได้นะว่าเรื่องนี้มีจริง หมายเหตุนิดหนึ่งนะครับว่าไอ้ปืนกลเนี่ย มันก็เหมือนกับรถยนต์ ซีซีสูงสูงแรงม้าสูงสูงมันกินน้ำมันมาก นะคุณผู้ชมนึกออกนะครับยิงทีละนัดกับยิงทิ้งสิบนัดเนี่ย
ครับ
มันเปลืองกระสุนเพราะฉะนั้นด็อกเตอร์สงสัยถูกต้องแล้วนะครับว่าอาวุธนะหาได้โอเคแล้วเอากระสุนที่ไหนมามันใช้เยอะครับผมเล่าเสริมเชิญต่อครับ
ครับผมครับก็อันนั้นก็คือ เอ่อผมย้อนกลับไปที่บ้านผมนะครับก็คือบ้านผมเนี่ยเป็นเขตรอยต่อระหว่างกาญจนบุรีกับสุพรรณบุรีบ้านผมเนี่ยอยู่ตำบลจระเข้สามพันอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีและก็ติดเชื่อมต่อกับเอ่อตอนนั้นก็มีอำเภอเลาขวัญ
ครับ
แล้วก็อำเภอพนมทวนนะครับสมัยนั้นนะครับ
แดนโจรเลยนะครับเนี่ย
ก็มันเป็นรอยชื่อเป็นเรียกว่า แดนโจรครับเป็นตะเข็บแดนเลยนะเป็นตะเข็บแดนโจรเลยดังนั้นเองก็คือว่าในช่วงนั้นเนี่ยเอ่อพี่ป้าน้าอาของผมเนี่ยลุงลุงอาอาของผมเนี่ยหลายคนนะครับที่ไปเป็นทั้งเป็นลูกหาบแล้วก็ทั้งเป็นตัวจริงเสียงจริงเรียกว่าไปปล้นนะครับก็เป็นปล้นปล้นสมัยก่อนนู้นนะครับคือเขาปล้นอะไรกัน ปล้นพวกเสื้อผ้าก็มีนะครับเป็นผ้าที่ทอ เป็นผ้าที่ทอข้าวของที่ทอดังนั้นเอง การปล้นไม่ได้หมายถึงปล้นที่จะต้องไปเอาเงินเอาทองอย่างเดียวเอาของด้วยเอาข้าวของด้วยของมีค่านะครับผลมาด้วยดังนั้นเองการปล้นแต่ละครั้งต้องมีลูกหาบ ลูกหาบทีนี้ผมจะเล่าเอ่อให้ให้ให้ฟังก็คือว่าลุงผมเนี่ยลุงผมท่านท่านหนึ่งเนี่ยนะครับตอนตอนนี้ยังมีรอยยิง หลังมือนะครับโดนโดนโดนปืนยิงแต่ว่าหนังเหนียวเรียกว่ากระสุนมันอะไรหมดอะไรหมดแรงหรือก็แล้วแต่เถอะแต่ว่าเขามั่นใจว่า ท่านหนังเหนียวแล้วก็โดนยิงที่ตรงตรงหลังมือเนี่ยครับเป็นรอยกระสุนอยู่ปัจจุบันนี้ยังเป็นรอยอยู่นะครับก็คือท่านก็เล่าให้ฟังว่าเออ เรื่องของเรื่องก็คือว่าอยู่ๆอยู่ๆเนี่ยมีครูท่านหนึ่ง มีครูท่านหนึ่งมาแล้วเสร็จแล้วก็มามาบอกว่าเฮ้ยหมู่บ้านใกล้ๆนี้เต็มไปด้วยข้าวของมากมายมีผ้าทอมากมายเลยมีผ้าทอมากมายพร้อมที่แล้วก็ท่านก็บอกว่าเออแนะก็คือว่าเป็นสายเนี่ยให้ไป ให้ไปปล้น ให้ให้ให้เข้าไปปล้นแล้วปรากฏว่าทางหมู่บ้านผมแล้วก็เสือที่บ้านผมเนี่ยก็เชื่อว่าเออน่าจะน่าจะได้เยอะเลยดังนั้นเองก็คือว่า เกณฑ์ลูกหาบได้ไปทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสองคนครับท่าน ไปยี่สิบสองคนแล้วทีนี้ผมจะเล่าเรื่องตรงนี้ก็คือว่ามันเป็นพิธีกรรมของโจรเนี่ยการที่จะไปปล้นสมัยก่อนนั้นละเขาจะต้องเอาปืนเนี่ยสม สมไว้ด้วยกันนะครับถ้าเกิดในหนังในหนังในอดีตก็อาจจะเคยเคยเคยเจอโจรก่อนปล้นเนี่ยเขาต้องทำบวงสรวงทำพิธีก่อนนะครับ
อืม
เขาต้องเอาปืนเนี่ยมาสมรวมสมกันไว้ไปเหมือนเหมือนที่ทหารพักน่ะเขาจะเอาปืนสมกันไว้ใช่ไหมครับเอาปืนรวมๆกันไว้เป็นลักษณะนั้นเลยแต่ว่าปืนเนี่ยก็ปืนทั้งหมดที่เอาไปเนี่ยต้องมารวมกันแล้วก็ตั้งขึ้นลักษณะนี้นะครับแล้วก็ทำพิธีเจ้าพิธีนี้ต้องถือว่าเป็นคนที่เจ้าอาคมเก่งมากๆเลยนะครับแล้วก็ก็ทำพิธีสวดสวดมนต์เนี่ยสวดมนต์สวดคาถาอะไรของเขาไปเรียบร้อยระหว่างนั้นครับระหว่างที่ทำพิธีนั้น
ตุ้มปืน
เต่าครับ เต่าคลานเข้ามาชนปืนล้มแล้วก็ลั่นไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งกระบอก
อืม
แล้วเต่านั้นนะน้ำตาไหล
อืม
ลูกหาบถอดใจแล้วครับว่าเฮ้ยไม่ไปแล้วไม่เอาดีกว่าไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยถ้าไปแล้วอาจจะต้องมีปัญหาแน่นอนแต่ว่ามีอยู่คนหนึ่งหัวหน้าใหญ่ประเภทรันนะครับบอกเฮ้ยทุกอย่างเราเตรียมไว้หมดแล้วเอาหน้าลองสักครั้งหนึ่งเป็นไงเป็นกัน
อืม
ก็ปรากฏว่า จับเต่านั้นนะมาแกง
อืม
มาแกงกินกันเลยแล้วเสร็จแล้วก็เข้าปล้น
อืม
เข้าปล้นลบ ปล้นการเข้าปล้นเนี่ยก็คือว่าเอ่อก่อนที่จะก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยทาง ที่ว่าเป็นคนที่เป็นสายให้อ่ะไปบอกกับตำรวจไว้เรียบร้อยแล้วพูดง่ายๆก็คือจะหลอกพวกเสือพวกคนแถวบ้านผมเนี่ยมาฆ่านั่นเองเอามาฆ่านั่นเองครับผมแล้วก็พอไปถึงพอไปถึงหมู่บ้านปุ๊บเขาก็ประกาศปล้นเลยคือคือตะโกนแบบแบบในหนังเลยอ่ะไอ้
อืม อืม อืม
บุกพอบุกพอคำว่าไอ้เสือบุกโครมยิงปืนสามนัดก่อนนะครับปุ้งปุ้งปุ้งสามนัดกรูเข้าไปเพื่อจะขึ้นบ้านที่ที่นัดหมายไว้ปรากฏว่าไอ้เจ้า หัวหน้าเสือโดนยิงซะ
อืม
โดนยิงกระเพาะกระเพาะปัสสาวะเนี่ยไหลออกมาเลย
อืม
สิ่งที่เขาทำตอนนั้นโอ้ย ผม ฟังแล้วขนลุกเลยครับท่านก็คือสิ่งที่เขาทำเขาเอาปืนจี้ลุงผมคนที่เป็นเสือเป็นหัวหน้านะเอาปืนจี้ลุงผมว่ามึงตัดหัวกูเอาไปไม่ไม่ให้มันเห็นว่ากูตายที่นี่ เห็นไหมครับว่าเขารัก รักศักดิ์ศรีเขาขนาดไหนนะโจรในสมัยนั้นนะครับรักศักดิ์ศรีนอกจากมีสัจจะแล้วต้องมีศักดิ์ศรีด้วยเขาบอกบังคับแล้ว ลุงผมบอกว่าก็ตาจ่อๆแล้วก็เพื่อนกันนะมันทำไม่ลง พอมันทำไม่ลงแล้วก็ตำรวจเขาก็ยิงตูมตูมมาก็เลยช่วงเวลานั้นนะก็ปัดปืนแล้วก็หนีปล่อยไว้ตรงนั้นนะครับก็ปรากฏว่าเจ้าเสือนั้นก็คือไม่รอดนะต้องโดนฆ่าตายโดนฆ่าตายที่นั่นอยู่แล้วแล้วทีนี้การถอยนะครับท่าน ลุงผมเล่าให้ฟังก็คือว่าพอเราถอยมาช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงฤดูน้ำหลากช่วงฤดูน้ำหลากและข้าวเนี่ยข้าวสมัยก่อนเนี่ยท่านเป็นเขาเรียกว่าข้าวลอยใบบัว เมื่อน้ำมาเนี่ยแถวสุพรรณบ้านผมเนี่ยสมัยก่อนที่ยังไม่เป็นข้าวนาตังนะครับมันจะเป็นมันจะเป็นข้าวเอ่อพันธุ์ข้าวสมัยก่อนเนี่ยพอเราน้ำมาเนี่ยมันสามารถลอยขึ้นมาได้
อืม
ลอยขึ้นมาหนีน้ำได้เขาเรียกว่าบ้านผมเรียกว่าลอยใบบัวแต่บางที่เรียกว่าลอยหัวปลาหลดบางที่เรียกอย่างนั้นนะครับลอยขึ้นมาแล้ว
อืม
ยี่สิบสองคนเนี่ยโดนยิงตายไปส่วนหนึ่งข้างบนแล้วก็ลงเข้าไปในนั้นแล้วไปแอบเลยแล้วไปแอบใต้ใต้เอ่อใต้กอข้าวที่ลอยใบบัวนั่นแหละครับก็คลานกันแบบคลานกันไปแล้วเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้น เออชาวบ้านที่นั่นอ่ะเขาก็รวมตัวกันเพราะเขาเตรียมไว้แล้วนี่ใช้ฉมวกครับ
อืม
ฉมวกแทง
อืม
แทงไล่เลยแทงไล่ทุกอันนาไล่ไล่ไล่เพื่ออะไรเพื่อที่จะต้องการจะเอาจับโจรนั้นนะคือจับตายทั้งหมดนะก็คือยิงหมดเลย แล้วปรากฏว่าเออก่อนที่จะสรุปว่าตายแค่แค่ไหนอย่างไรวิธีการก็คือเอาฉมวกไล่แล้วมีเรื่องก็ลุงผมที่รอดมาเนี่ยกับเอ่อลุงผมอีกคนหนึ่งที่ไปด้วยกันเนี่ยนะปรากฏว่าอย่างนี้ เอ่อระหว่างที่เขาไล่มาเนี่ยเอ่อลุงผมมาก็ หลบคือพยายามหลบเข้ามาในในในคลองนะครับในคลองน้ำซึ่งมีบ้านผมเรียกว่าผักป่องผักตบชวานะครับผักตบชวาในบ้านผมเรียกผักป่องที่เป็นดอกสีม่วงๆอ่ะมันลอยมาท่านก็เอาโปกหัวไว้เอาโปกหัวไว้ระหว่างนั้นนะครับระหว่างนั้นนะปลิงมันมาเกาะเขาก็ดึงปลิงออกมาเนี่ย ดึงปลิงเกาะแล้วก็ขว้างไป ปลิงตัวนั้นมาเกาะถึงสามครั้งนะครั้งที่สามเขาก็เวียงเวียงไปสุดเลยปรากฏว่า ไปโดนหัวเพื่อนกันที่ ที่แอบอยู่เห็นเขาเอ้าเฮ้ยมึงแอบอยู่นี่เองก็บอกว่าดังนั้นเองก็คือได้เพื่อนพอได้เพื่อนแล้วนั่นแหละถึงจะรวมตัวกันแล้วก็วางแผนหนีกันทั้งนี้ก็จะการหนีวิธีการหนีของของของลุงของผมกับกับลุงอีกท่านหนึ่งที่ที่ไปเจอทีหลังนี้ก็คือว่า พวกนักเลงหรือว่าชาวบ้านเนี่ยส่วนใหญ่ที่คนที่มีชื่อเสียงที่เป็นนักเลงเนี่ยเขาจะมีเพื่อนพ้องมากมายเยอะแยะแต่ละหมู่บ้านเขาจะมีคนรู้จักดังนั้นเองก็คือว่าคนที่เจอเนี่ยเป็นคนที่กว้างขวางเป็นลูกคนกว้างกว้างขวางแล้วก็เดินทางเส้นนั้นอยู่แล้วรู้จักคนมากมายอยู่แล้วก็ดังนั้นเองก็คือ รอพยายามหนีไปแล้วรอให้มืด
รอพยายามหนีไปแล้วรอ
พอรอให้มืดพอพอพอให้มืดปุ๊บก็คลานขึ้นไป อีกคลานจากไอ้นี่คือว่ายว่ายบ้างดำบ้างนะครับไปหมู่บ้านใกล้ๆกันนั่นแหละแล้วก็แอบเข้าไปบ้านหลังหนึ่งซึ่งรู้จักกันเป็นญาติกันนะครับชนบทวิถีชนบทจะรู้จักกันเยอะมากเลยแอบคลานเข้าไปก็เป็นญาติกันเขาก็ตกใจว่าเฮ้ยมายังไงอ๋อพวกมึงเองหรืออะไรประมาณนี้ชาวบ้านนะเขาก็จะบอกว่าไงก็บอกว่าครับเออช่วยกันหน่อยช่วยคือช่วยหน่อยเพราะว่าถ้าไม่ได้เนี่ยตายแน่นอนเพราะว่าเขาตามเขาตามฆ่าแล้วทีนี้ เขาก็บอกว่าเออเขาก็บอกว่าถ้างั้นไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเอาขึ้นมากินข้าวกินปลาก่อนก็คือเอาสองคนเนี่ยขึ้นไปกินข้าวกินปลาแล้วตกตอนเช้า เขาก็คือ ผ่านไปคืนหนึ่งแล้วเนี่ยเขาจับเออสองคนเนี่ยใส่หัวเรือชาวบ้านที่เป็นเรือใหญ่ๆเนี่ย ตรงข้างหน้าและข้างหลังเนี่ยมันจะมีไอ้เขาเรียกว่าที่ใส่ปลาใส่ข้าวของนะครับก็จับยัดกันมานั่นแหละครับ จับยัดกันมาแล้วเสร็จแล้วเกิดจับยัดกันมาแล้วก็ เอ่อคนที่เอ่อที่มาส่งเนี่ยที่เป็นญาติกันเนี่ยเขาก็มีญาติอีกคนหนึ่งนั่งหัวเรือนั่งทับไว้แล้วก็รอทำเป็นเฮ้ยอะไรกันเป็นอะไรว่าเจอไหมเจอโจรไหมอะไรประมาณคือคนหมู่บ้านเดียวกันก็ไม่ได้แวงกันนะครับนั่นแหละก็ได้ญาติคนนั้นละมาส่งครับผม
ครับ
ได้ได้คนนั้นเรามาส่งแล้วก็รอด
กำลังสนุกนะครับเรื่องราวแบบนี้ความจริงหาฟังได้จาก YouTube แต่นี่ ไม่ได้ไปทับถมผู้อื่นนะครับแต่ว่า ฟังเรื่องเล่าของคนระดับด็อกเตอร์เพราะฉะนั้นมีแง่มุมเป็นด็อกเตอร์ที่เป็นนักเขียนด้วยก็จะมีแง่มุมของชีวิตแล้วก็ความรู้ประกอบพักสักครู่ครับเดี๋ยวมาต่อกัน
จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
มาต่อกันครับเรื่องกำลังสนุก ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยเหมือนผมนะครับคือดูหน้าดูตาด็อกเตอร์แล้วเนี่ย
ครับ
ถามด็อกเตอร์ว่าตอนที่ด็อกเตอร์เกิดแล้วก็จำความได้เนี่ยเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันผ่านไปแล้วใช่ไหมครับ
เพิ่งผ่านไปครับผ่านไปไม่นานปี
อ๋อครับ
ผ่านไปไม่นานครับผมยังมีกลิ่นอายอยู่ชาวบ้านยังรับรู้อยู่ยังเล่ากันอยู่ยังเล่ากันอยู่แต่นี้พอดีผมโชคดีว่าลุงผมไปด้วยไงผมก็เลยได้ภาพที่ชัดเจนก็ขออนุญาตเล่าต่อเลยนะครับ
อืม ครับ
เอ่อขออนุญาตเล่าต่อเลยก็คือลุงผมเนี่ย
อ่าผม เจออะไรครับ
ก็รอดเพราะว่ารอดเพราะว่ามีญาติเนี่ย เอ่อมาส่งมาส่งให้ขึ้นขึ้นท่าอีกที่หนึ่งเพื่อที่จะเดินกลับบ้านนะครับเขาบอกว่าลุงผมบอกว่าทันทีที่ได้ออกจากเรือแล้วเดินขึ้นมาแล้วเห็นภูเขาที่บ้านผมอะสุภะที่บ้านผมมันจะมีภูเขาหนึ่งภูเขา วงพาดและเขาชันมากนะครับอยู่ในเขตตำบลยะเทศสัมพันธ์นะแต่เขาลงเนี้ยมันอยู่ใกล้กับหมู่บ้านผม ลุงผมบอกว่าเห็นทันทีที่เห็นภูเขาเนี้ยน้ำตาร่วงเลย
อืม
น้ำตาร่วงโอ้ได้กลับบ้านแน่รอดแน่ก็คือก็ได้ก็ได้ก็ได้เพื่อนนั่นแหละไปกลับไปบ้านแล้วก็ไปต่อมาก็ได้ข่าวว่าเออหัวหน้าหัวหน้าเสือนั่นน่ะก็โดนฆ่าตายที่นั่นเลยครับหัวหน้าเสือโดนฆ่าตายแล้วก็พรรคพวกที่ไปทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสองคนโดนฆ่าตายไปครึ่งหนึ่งก็คือสิบเอ็ดคน
อืม
และเหลือเนี่ย
อืม
และเหลือเนี่ยก็สิบเอ็ดคนแล้วแล้วที่เหลือนี่ก็คือพวกที่ตาขาวก็คือว่าพอโดนยิงตูมแล้วกูไม่เอาแล้วกูทิ้งก็คือส่วนใหญ่เป็นพวกลูกหาบทิ้งแล้วหนีเลยหนีกลับบ้านเลย
ครับ
อันอันนั้นรอด
อืม
อันนั้นรอดแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นทหารไม่ได้ใช่ไหมครับถ้าถอยเนี่ยโดนยิงใช่ไหมแต่ว่านี่เป็นแบบพวกโจรไงก็เสร็จแล้วเขาก็หนีไปก็ตายสิบเอ็ดแล้วก็เหลือสิบเอ็ดทีนี้สิ่งที่ตามมาคืออะไรบาปกรรมก็มีจริงการครูท่านนั้นนะครับที่หลอกเหมือนว่าหลอกคนเอาไปหลอกโจรเอาไปฆ่าแม้จะเป็นโจรนะครับก็ต้องสิบเอ็ดคนบางคนก็ยังแบบไปด้วยความคึกคะนองแบบว่ามึงไปช่วยเป็นลูกหาบหน่อยไปหาบผ้าเยอะแยะหาบเข้าของเยอะแยะอะไรแบบนี้ก็ไป
อืม อืมอืมอืม
ก็อาศัยไปด้วยความคึกคะนองนะครับหนุ่มๆก็ไปแล้วปรากฏว่าต้องไปตายแล้วทีนี้
อืม อืม
ครูคนนี้ เออพวกโจรก็ตามล่า สอนหนังสือไม่ได้ก็หนีในที่สุดไม่นานก็ตายตายด้วยไม่ได้ตายด้วยโดนยิงตายแต่ว่าเป็นโรคอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม อืมอืม
ตายก็คือยังไงก็แล้วแต่เรื่องบาปกรรมเรื่องเวรกรรมน่ะก็มีจริงแต่ว่าจะสนองแค่ไหนยังไงก็อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งครับอันนี้ก็คือเป็นวิถีของชาวบ้านนะในสมัยก่อนซึ่งบ้านเมืองยังไม่สงบเรียบร้อยยังมีวิถี ของการลักการขโมยการลักวัวขโมยวัวลักควายขโมยควายมีการปล้นกันบ้างแต่ว่ามันปล้นการปล้นเนี่ยก็คือเขาจะปล้นที่หมู่บ้านที่ไกลๆส่วนใหญ่จะไปหมู่บ้านไกลๆเพื่อที่จะไปเอาข้าวของไปเอาเสื้อไปเอาผ้าที่ทอ แล้วก็ ไม่ว่าละลูกหาบเจออะไรที่มันมีค่าเขาก็จะหาบกันมาครับเป็นลักษณะนั้นวิธีโจร
ดรเกิดมาจำความได้โตขึ้นมาเรื่องราวเหล่านี้ก็ก็กลายเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ก็เข้มแข็งมากขึ้นนะครับตำรวจยุค สองพันห้าร้อย ก่อนหน้านั้นก็คืออธิบดีเผ่านะขุนพันธลักษณ์ราชเดชก็ดูเหมือนจะไปขอโทษใช้คำว่าอาละวาดอยู่แถวนั้นด้วยเหมือนกันดูจากในหนังนะครับแล้วก็ประวัติท่านเรื่องก็ค่อยๆเรื่องทำนองนี้ก็ค่อยๆจางไป
ครับครับ
พอมาถึงด็อกเตอร์เนี่ยวิถีชีวิตของคนแถบนั้นพื้นฐานเดิมเป็น เกษตรกรอยู่แล้วเขาปรับกันยังไง
ครับ
หรือว่าแต่ก่อนการปล้นเนี่ยเป็นเพียงไม่ใช่อาชีพเป็นงานอดิเรกเพราะฉะนั้นก็กลับมาทำงานหลักมันเป็นยังไงครับชนบทที่โตขึ้นมาจำความได้
ครับ ก็คือพอดีผมจำความได้ในช่วงรอยต่อพอดีคือ ช่วงรอยต่อวัฒนธรรมโจรเก่ากับช่วงรอยต่อที่เริ่มที่จะก้าวไปสู่ความเจริญมีแสงเอ่อเรียกว่าแสงของความเจริญสาดฉายเข้ามานะครับเป็นลักษณะนั้นคือตอนสมัยผมเด็กๆเนี่ยวัวควายไถนาเนี่ยก็ยังใช้วัวควายไถนากันอยู่ยังผมยังได้ทันได้ไถยังได้เกี่ยวข้าวยังได้อะไรแต่เมื่อบ้านเมืองพัฒนาแล้ว ทางถนนถนนเข้าไปหมู่บ้านแล้วและไฟฟ้าเข้าไปในหมู่บ้านแล้วเนี่ยวิถีชาวบ้านก็เปลี่ยนไปเพราะว่าคนเริ่มเริ่มได้รับการศึกษา มากขึ้นแล้วก็มีโอกาสทางของชีวิตมากขึ้น คติความเชื่อของหนุ่มๆสมัยก่อนผมนั้นน่ะใครที่ไปลักวัวเขาได้หรือลักควายเขาได้ถือว่าขึ้นหนุ่มคำว่าขึ้นหนุ่มหมายถึงว่าโอ้ยมึงเป็นหนุ่มเต็มตัวแล้วสามารถขโมยวัวขโมยควายได้นะประมาณนั้นนะซึ่งเป็นความเชื่อผิดๆแต่รุ่นผมพอเรามารุ่นผมแล้วลักษณะนี้มันไม่มีแล้วไงมันเริ่มเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนมาว่าเออคนที่จะเออคนที่จะที่จะเออเป็นหนุ่มได้เนี่ยก็จะต้องเป็นคนที่แบบขยันขันแข็งทำงานทำการได้อะไรประมาณนี้อาจจะบางบางบางคนก็อาจจะเข้ามาทำงานในกรุงเทพบางคนก็อาจจะเรียนหนังสือซึ่งส่วนใหญ่ก็คือเรียนหนังสือเนี่ยน้อยมากไม่ค่อยได้เรียนหนังสือกันเท่าไหร่เพราะว่ายังเป็นสังคมเกษตรกรรมซึ่งมีทัศนพ่อแม่มีทัศนคติว่าการเรียนหนังสือเนี่ยมันไม่ได้เออไม่ได้ช่วยอะไรทั้งเท่าไหร่บางคนก็ไปเกเรบ้างอะไรบ้างให้เขาเห็นนะเขาก็เลยไม่อยากส่งดังนั้นเองก็คือเอาไว้ใช้งานที่บ้านดีกว่าเนี่ยความเชื่ออย่างนี้ยังยังหลงเหลืออยู่มากน้อยคนที่จะส่งลูกให้เรียนครับผม
อืม ครับ ครับก็เป็นอันว่าฉากชีวิตในช่วงนี้ดุเด็ดเผ็ดมัน เป็นเรื่องอดีตแล้วก็ด็อกเตอร์ก็เกิดมาในปลายปลายหรือรอยต่อก็ยัง
ครับ
มีคำบอกเล่าโดยตรงจาก อะไรล่ะครับแหล่งข่าวชั้นต้นเลยนะฮะก็สนุกแล้วก็ควรจะบันทึกไว้นะครับวันนี้ขอบพระคุณด็อกเตอร์ครับวันหลังคุยกันต่อนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับยินดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
แล้วก็ขออนุญาตลาท่านผู้ชมด้วยกันเลยครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ